สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนจ้า ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้จอยนำแน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ค่ะทุกคน เป็นมื้อวันหยุดของทางร้านเรานะคะ แฟนจอยก็เลยได้มีโอกาสไปส่งลูกสาวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ ลูกสาวก็ดีใจหลายหนึ่งค่ะ <laughs> ดีใจแฮงนะคะ กอดพ่อบ่ปล่อยเลยนะคะ เพิ่นยิ้มเปื่อยๆ เลยค่ะ หลังจากที่จอยนะคะ ไปส่งเด็กน้อยเข้าเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ แฟนจอยก็ชวนเอาขยะไปทิ้งค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าคือสิบ่ได้หยุดค่ะ <laughs> เอาขยะมาทิ้งนะคะทุกคน พอมาฮอดค่ะ แฟนจอยบอกว่าบ่ลงดอกเด้อ จัดการเองโลด จอยก็เลยโอเค บ่เป็นหยังดอกจ้า เดี๋ยวอีนางเฮ็ดเอง <laughs> ขยะหน่อยหนึ่งค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ แฟนจอยเพิ่นก็เลยบ่อยากลงค่ะ หน่อยหนึ่ง เพิ่นก็เลยอยากให้เมียเฮ็ดเบิ่งนะ ให้ฮู้รสชาติในการเอาขยะมาทิ้งแหน่นะคะ จักหน่อย พอแต่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาล้างไม้ล้างมือทำความสะอาดค่ะ แล้วเราก็จะเดินทางไปซื้อของต่อค่ะ มื้อนี้นะคะ จอยสิพาทุกคนไปซื้อของค่ะ ซื้อของเข้าร้านค่ะ เป็นสินค้าที่แบบว่าจอยบ่เคยขายเลยนะคะ เอาเข้าร้านครั้งแรกนะจ๊ะ พอมาฮอดค่ะ จอยก็สีงงๆ ค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านเก่านะคะ ที่จอยเคยพาแม่ย่ามาซื้อค่ะ สีงงๆ ค่ะ สิเอาแบบใดดีค่ะ เพราะว่า <laughs> บ่เคยซื้อค่ะทุกคน แฟนจอยก็ย่างมาค่ะ บอกว่านี่แบบนี้แหละที่เขาขายกัน อันนี้จะเป็นกระปุกออมสินค่ะทุกคน กระปุกออมสินแบบไม้ไผ่ค่ะ น่าฮักนะคะทุกคน เอาไปขาย 20 บาทนะคะ แฟนจอยก็เลยบอกว่าถ่าอยู่นี่แหละ เดี๋ยวสิไปเอารถมาก่อน จอยก็เลยถ่าเพิ่นอยู่แถวๆ นี้นะคะทุกคน ของเขาหลายแฮงค่ะ ส่ำสิได้แต่ละอย่างนะคะ ทุกคนก็ถามกันไปถามกันมาค่ะ แบบนี้ดีบ่ฮึ ขายได้บ่ฮึ ประมาณนั้นนะคะทุกคน สุดท้ายแล้วนะคะ จอยก็ได้ประมาณอย่างที่เห็นเลยจ้า นี่ค่ะ จอยก็เลือกมาได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ คนอื่นเขาก็เลือกได้หลายเติบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจอยสิให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ต่อแถวยาวเหยียดเลยค่ะ หลังจากที่จอยซื้อเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ บ่หลายดอกค่ะ น้อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จอยสิมาอัปเดตนะคะ ว่าจอยสิไปจัดร้านแบบใดนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ